เป็นจังไดหมอสำบายดีบ่ ไม่ก็ไม่เท่าไหร่ เป็นไงสบายดีไหมสบายดีอยู่หมอ เริ่มต้นเข้าไปที่ CapCut เลยนะครับ กดจึ้งเข้าไปเลยครับผม เพิ่มโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ กดบวกเข้าไปเลยครับ เลือกวิดีโอที่ถ่ายไว้นะครับ เราถ่ายไว้สองวิดีโอนะครับผม เลือกลงไปเลยพร้อมกัน เราจะเข้ามาหน้านี้นะครับผม อ่า เราถ่ายไว้ สองวิดีโอ ถ่ายไว้ยืนซ้ายกับยืนขวานะครับ แบ่งให้พอดีกันนะครับผม ติ๊กที่ไฟล์วิดีโอแรกนะครับ เลื่อนมาที่ปรับแก้ก่อนนะครับผม เข้าไปเพิ่มเงา เงานะครับ เงานิดนึง เพิ่มความสว่างนะครับผม อ่ะ ประมาณยี่สิบห้าก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแต่งเยอะ วิดีโอที่สองเหมือนกันครับผม ปรับแก้เพิ่มเงาขึ้นประมาณยี่สิบห้าเหมือนกัน ให้แสงเงาเท่ากันนะครับผม โอเค เราจะได้สองภาพอย่างนี้นะครับ กดที่ไฟล์วิดีโอที่สองนะครับผม แล้วหาคำว่าภาพซ้อนนะครับ ติ๊กลงไปภาพซ้อน แล้วเลื่อนมาให้ไฟล์วิดีโอตรงกันนะครับผม อ่า เลื่อนมาให้ตรงกันเลยครับ แล้วตัด ตัดให้เท่ากันเลยนะครับผม ชึบ บทส่วนท้ายลบทิ้งไปเลยนะครับ ติ๊กมาที่หาปุ่ม mask นะครับผม mask อ่า เจอแล้วครับ กด mask นะครับ แล้วแนวนอนนะครับ เลือกคำสั่งแนวนอน แล้วเราก็ใช้สองนิ้วนะครับ ค่อยๆหมุน อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูปปีกนกซ้ายมือนี่ครับ กดให้ฟุ้งนิดนึงนะครับ จะได้สมจริงมากนะ แล้วกดตกลงเลยครับผม เราก็จะได้คลิปยืนคุยกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มเสียงให้น่าดูยิ่งขึ้นนะครับ ใส่เสียงลงไปนิดหน่อย ประมาณนี้ครับ แล้วกดเซฟออกไปใช้ได้เลยนะครับผมถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ